สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้ากับเอ็กกาไซครับวันนี้ อยู่ที่เรนองฟาร์มไปดูกันเรนองฟาร์มมีอะไรอัปเดตครับผม นี่เรนองฟาร์มมีผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้นครับ เป็นพันธุ์กล้าไม้นี่นะครับมี ยางนา มะค่าโมง เอออันนี้อะไรนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ๋อพยุงพยุงโอ้โถนึกชื่อไม่ออกเลยมันเหนียวเลย พยุง ก็ทำแปลงเพาะไว้หลากหลายนะครับก็กะว่าสัก หกถึงแปด เดือน ต้นกล้าเหล่านี้ก็จะสามารถลงดินได้นี่เป็นแคนาที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณสองปีนะครับ ต้นก็จะใหญ่ประมาณนี้ แคนาส่วนใหญ่ก็เป็นประดับปั๊มครับ แต่ถ้าเป็นพันไม้ป่าก็ไปลงตามบ้านตามริมสวนไร่นาได้ครับ เราใช้ ปุ๋ยหมักที่หมักจากเศษหญ้านะครับทำเป็น ดินเพาะปลูก นี่ครับเป็นโรงเรือน ยังไงก็ฝากติดตามดูด้วยนะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเรนองฟาร์มครับผม เป็นต้นกล้าที่เพาะกับมือ กันเลยทีเดียวนะครับสนใจเข้ามาดูมาชมได้ครับที่สวนเรนองฟาร์ม หลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้ เรนองฟาร์มนี่น้ำเต็มบ่อกันแล้วทีเดียวนะครับโปรเจกต์บ่อนี้ครับได้ทำการปล่อยปลากระโห้ลงไปจำนวน หนึ่งพัน ตัว ว้าว ปลากระโห้ไทยครับเป็นปลาพันธุ์สายปลาคาร์ฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ปลาน้ำจืดตัวหนึ่งที่ หาดูยากแล้วตอนนี้ในแม่น้ำก็แทบจะไม่มีปากใหญ่เหมือนปลา กระโห้เคยโดน คนล้อแบบนี้ไหมปลากระโห้นะครับกระโห้ กระแหทองนะครับหางแดงๆแล้วก็มี สังกวาดปลาซ่าปลาสร้อยนกเขา ปลากระมัง ปลาตะเพียนทรายแล้วก็ปลากระดี จริงๆมีปลากดเหลืองอยู่ด้วยครับแต่ใส่รวมกันไม่ได้ปลากดเหลืองนี่กินปลาอื่น ผมก็เลยไปลงไว้ในบ่อปลาคาร์ฟของหลานครับ ของหลานก็มีปลาคาร์ฟครับ ไซส์เครื่องๆกำลังสวยงาม ว่างๆมาเยี่ยมชมดูได้นะครับ เรนองฟาร์มยินดีต้อนรับครับผม อีกหนึ่งผลงานของเรณองฟาร์มครับ เดี๋ยวพาไปดู แก้วมังกร
Okay.
แดงพรึบพรับเต็มรั้วนะครับ ส่วนนี้ผมห่อไว้ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆมือกันแล้วกัน ห่อไว้กันกระรอกครับ ส่วนใหญ่กระรอกจะโดนกระรอกกวน แต่ห่อแล้วโดนฝนก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ หนีกระรอกได้ แต่ผิวก็ไม่สวยนะครับผม ก็มีออกหลากหลาย แต่ที่ผมทำลองห่อเฉยๆนะครับ ที่ไม่ห่อก็มี นู่นนะครับ ตามต้น ก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ปลอดสารเคมีของเรณองฟาร์ม แต่เนื้อยังสุกสดใสดีอยู่นะครับผม ก็แกะมือ ห่อสังเกตได้ว่าลูกมันใหญ่นะครับ แต่ มันไม่เป็นธรรมชาติ เพราะมันจะไหม้นะฮะ มันผิวมันไหม้ แต่เนื้อในโอเค เรื่องของสีสันนี่ถ้าใช้เป็นทำสีผสมอาหาร ก็น่าจะดีเลยทีเดียว นะครับ สีมันแดง สดมากเลยครับ สีผสมอาหารเนี่ยลูกเดียวพอเลยจะได้สีชมพูนะครับ คั้นเอาแต่น้ำปั้นบัวลอย แป้งที่ต้องใช้สีครับ ก็งดเรื่องของสีผสมอาหารไป ปากแดงหมดเลยไหม แก้วมังกรเก็บปุ๊บก็อย่าเพิ่งทานครับควรให้ลืมคั่วสักสองสามวัน ลูกนี้ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวเก็บข้อมูลไปเรื่อยแล้วกันนะครับ เรณองฟาร์ม แก้วมังกรปลอดสาร สวัสดีครับ